สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่เกม Cookie Run Kingdom นะคะ คลิปนี้เราจะมารีวิวคุกกี้รสไวท์เบอร์รี่กันนะ เป็นคุกกี้ระดับ epic สายป้องกันตัวล่าสุดนะ เราก็เพิ่งสุ่มไปเหมือนกันนะ มันเมื่อคลิปที่ผ่านมานี่เองเราก็ได้น้องมาเรียบร้อยแล้วเรามาทำคลิปรีวิวให้ฟังแล้วกันนะคะสำหรับตัวไวท์เบอร์รี่ตัวนี้เนาะว่ามี skill ความสามารถยังไงเป็นยังไงกันบ้างเนาะแต่ว่าถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจตัวหนึ่งเหมือนกันนะสำหรับตัวไวท์เบอร์รี่ตัวนี้คิดว่าเพื่อนหลายคนน่าจะได้เริ่มใช้แล้วก็ลองใช้กันแล้วนะสำหรับตัวนี้เนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดู skill ความสามารถของตัวน้องรสไวท์เบอร์รี่ตัวนี้ก่อนดีกว่านะคะคุกกี้รสไวท์เบอร์รี่นะคะเป็นคุกกี้ระดับ epic สายป้องกันอยู่ในตำแหน่งแนวหน้าของทีมนะจากดูตัวละครก็คือรู้แน่นอนว่าป้องกันแน่นอนป้องกันจ๋าน่าจะแบบว่าตัวแท้งเลยแหละสำหรับตัวนี้เนาะในส่วนของ skill นะคะตัวนี้จะมี skill ที่ชื่อว่าหมัดทะลวง แค่เห็นชื่อ skill กับตัวละครก็รู้แล้วว่าอาวุธคืออะไร ก็จะบอกว่าหมัดแน่นอนจากที่อ่าน skill คร่าวๆของตัวน้องเนาะเราก็จะรู้เลยค่ะว่าตัวน้องอ่ะมันจะมี skill คือสามารถจะกลายร่างเสร็จเรียบร้อยเราก็จะระเบิดพลังออกมานะแล้วการโจมตีเนี่ยจะเป็นการโจมตีด้วยหมัดเสยนะคะแล้วก็จะมีการโจมตีครั้งสุดท้ายเนี่ยหากน้องถูกศัตรูโจมตีช่วงมีแต่ว่าน้องจะมีช่วง buff แบบว่า buff ระยะเวลานะแต่ว่าให้ ศัตรูมาโจมตีเราได้แล้วก็จะบอกว่าโดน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 แบบว่าเหมือนเป็นการเก็บสะสม stack เนาะอยู่ที่ประมาณ30 stack นะคะแล้วก็ครั้งสุดท้ายก็บอกว่าตูมไปเลย แค่บอกว่าแค่นี้ก็คือเห็นภาพแน่นอนว่าศัตรูคือสุดขีดแบบเรียบร้อยแบบ เรียบร้อยแน่นอนเนาะเดี๋ยวเรามาดูแบบว่าค่าตัวเลขดีกว่าเนาะว่าประมาณไหนของตัว skill นี้นะคะความเสียหาย1ครั้งอยู่ที่ประมาณ 400% นะแล้วก็ stun อยู่ที่ประมาณ 1.3 วินาทีความเสียหายเพิ่มเติมของศัตรูที่ต้านทาน knockback นะคะอยู่ที่ประมาณ 100% นะคะแล้วก็ buff อยู่ที่ประมาณ 35% นะที่การโจมตีครั้งสุดท้ายเมื่อถูกโจมตี1ครั้งจะซ้อนทับสูงสุด30 stack เหมือนเมื่อกี้เราบอกเนาะว่าถ้าศัตรูโจมตีน้องมาแบบว่าน้องจะเก็บสะสมแบบประมาณสูงสุดประมาณ30 stack อะแล้วก็โจมตีแบบตู้มไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า บอกว่าเรียบร้อยแน่นอน ลดความเสียหายของเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดขณะที่คุกกี้รสไวท์เบอรี่กลายร่างอยู่ที่ประมาณ 15% นะคะแล้วก็ความเสียหายจากหมัดเสยอยู่ที่ประมาณ 33% เนาะความเสียหายเมื่อโจมตีครั้งสุดท้ายอยู่ที่ประมาณ 200% ความเสียหายเพิ่มเติมจาก buff ไว้ stun จากการโจมตีครั้งสุดท้ายอยู่ที่ประมาณ 2.3 วินาที ก็ถือว่าเป็นตัวน่าสนใจนะแบบว่า ไม่ใช่ว่าน่าสนใจน่าสนใจเลยแหละถือว่าเป็นตัวที่ควรจะเอามาไว้เรียกว่าน่าจะเป็นตัวแบบว่าทีม beta ใหม่นะสำหรับตัวนี้เราเป็นตัวมาแทนสายป้องกันได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้เนาะด้วยความที่ว่าเป็นสาย epic ด้วยเป็นระดับ epic น่าจะหาง่ายกว่าแบบว่าเป็นพวก legendary หรือตัว Ancient อะไรพวกนี้เนาะว่า สำหรับตัวนี้ก็คือน่าสนใจจริงๆสำหรับตัวท็อปปิ้งของคุกกี้รสไวท์เบอร์รี่ตัวนี้นะคะเราจะใช้เป็นท็อปปิ้งลดความเสียหายทั้ง5ชิ้นเลยนะทั้ง5ชิ้นแล้วก็บวก12เต็ม max เลยนะคะด้วยความที่ว่าน้องเป็นตัวสายป้องกันแล้วก็ยืนในตำแหน่งแนวหน้าของทีมเนาะเราก็อยากจะให้น้องแบบว่ายืนทนทนแบบว่าเป็นตัวแบบว่ารับการโจมตีแบบว่าทนทนไปเลยแบบว่าฆ่าได้ไม่ตายอะไรอย่างเงี้ยสำหรับตัวนี้เนาะเราก็ใช้เป็นท็อปปิ้งลดความเสียหายตัวนี้เนาะ สำหรับตัวออฟรองของตัวท็อปปิ้งนะคะเราก็จะเน้นไปที่ลดความเสียหายเป็นหลักเหมือนกันนะตอนนี้ของเราอยู่ที่ประมาณ 29% นะคะแต่ว่าท่านเพื่อนคนไหนอยากจะปั้นตัวออฟรองตัวนี้จะบอกว่าเน้นปั้นเลยแหละอะไรเงี้ยเราแนะนำว่าให้อยู่ที่ประมาณ 40% นะอันเนี้ยคือจะดีมากนะลดความเสียหายประมาณ 40% คือโอเคใช้ได้เลยนะแต่ว่าของเราอยู่ที่ 29% เพราะว่าเราอ่ะยังไม่ได้ปั้นหรือว่าเป็นทำอะไรเงี้ยเพราะว่าอันเนี้ยคือก็รวมๆมาก็มันได้ที่ประมาณเท่านี้แล้วก็ใช้ประมาณเท่านี้ก่อนละกันนะคะสำหรับทีมที่เราจะใช้ลง arena สำหรับตัวน้องไวเบอรี่นะเราจะใช้ประมาณ2เซตด้วยกันนะคะเซตแรกนะอันนี้อย่างที่เห็นนี่คือเซตแรกนะเซตแรกเราจะจัดประมาณนี้เลยนะคะแนวหน้าก็จะเป็นตัวดาโกโก้เนาะแล้วก็ยืนคู่กับตัวน้องไวเบอรี่นะคะสำหรับตัวกองกลางนะเราจะเป็นตัวมาดแลนแล้วก็ยืนกับคู่กับตัวน้องบาวชูก้านะคะอย่างที่เห็นนะเซตทีมเนี้ยเราจะว่าให้เป็นสายแท้ง3ตัวว่าเจอศัตรูคือจุกๆไปเลยแบบว่ายืนคงยืนกระพันแบบว่า ฆ่าไม่ตายอะไรเงี้ยสำหรับทีมนี้นะแล้วก็แนวหลังค่ะเราจะเป็นตัวลูกกี้รถทับทีมนะสำหรับทีมนี้เนาะสำหรับตัวสมบัตินะเราจะใช้เป็น3ตัวนี้นะคะตัวแรกนะคะจะเป็นตำราพิชิตศึกนะคะตัวที่2นะจะเป็นขนแวววาวของหงน้ำตาลนะคะแล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นนาฬิกานุ่มนิ่มของเจ้าชายเยลลี่หมีนะแต่ว่าเซตเนี้ยเราจะใช้ในกรณีที่ว่าเราเจอกับตัวน้องฉลามเท่านั้นนะ เพราะว่าถ้าเราไปเจอกับทีมที่เป็นน้องฉลามนะอันเนี้ยที่ใช้เซตเนี้ยเราจะมีโอกาสชนะมากกว่านะ เดี๋ยวเราไปรอให้ดูแล้วกันนะตอนใช้ว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับตัวทีมนี้เนาะ สำหรับอีกเซตหนึ่งอีกทีมหนึ่งที่เราตั้งไว้นะ เซตที่2นะคะจะเป็นเซตนี้นะตัวแรกนะคะแนวหน้านะเราจะเป็นตัวไวเบอรี่ที่เป็นตัวหลักของเรานะแล้วก็ยืนคู่กับตัวน้องบาวชูก้านะคะสำหรับกองกลางก็จะเป็นตัวทับทีมยืนคู่กับตัวเอแคร์เนาะแล้วก็แนวหลังจะเป็นคุกกี้รสสมุนไพรอะไรเงี้ยเป็นตัวอย่างที่คุ้นหน้าคุ้นตาน้องสมุนไพรเนาะสำหรับตัวสมบัติที่เราจะใช้ก็จะเหมือนเซตแรกเลยนะจะเป็น3ตัวนี้นะคะจะเป็นตำราพิชิตศึกขนแวววาวของหงน้ำตาลแล้วก็นาฬิกานุ่มนิ่มของเจ้าชายเยลลี่หมีเนาะแต่ว่าทีมเนี้ยจะแตกต่างที่ว่าถ้าเราไปเจอกับตัวน้องฉลามเนี้ยทีมเนี้ยเราจะมีโอกาสแพ้มากกว่าที่เราจะใช้เซตแรกนะทีมเนี้ยเราก็จะใช้ในกรณีที่ว่าเราไม่เจอกับตัวน้องฉลาม ทีมนี้เราใช้ประมาณนั้นนะคะนี่จะมีโอกาสชนะมากกว่าเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวจะลองสู้ให้ดูแล้วกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะสำหรับ2เซตที่เราตั้งไว้ว่าจะ ดีหรือเปล่าจะแบบเป็นยังไงบ้างจะโอเคไหมโอเคอย่าไปดูกันดีกว่าค่ะอันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองลงให้ดูกันก่อนดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงบ้างทีมแรกที่เราจะสู้ด้วยนะก็จะประมาณนี้เนาะ
모조리 날려 주마.
โอ้โห
물러설 수 없어요.
โอ้โห ได้อยู่เอ้ยเห็นไหมนี่ก็จะเป็นแบบว่าตัว stack ของน้องเมื่อกี้เห็นไหม โหเมื่อกี้โดนแบบว่าหมัดเดียวหมัดเดียว อย่างเห็นแบบได้อยู่ติด stun นิดนึง โอ้ยเฮ้ยมีโอกาสอยู่นะ อันนี้เห็นไหมเราก็จะมีได้อยู่นะมันจะเริ่มนับ stack มันได้เรื่อยๆนะ โหตูมตามตูมตาม เอ้ย
모조리 날려주마.
โอ้ยเหลือเพียวตัวเดียว ปิดฉากปิดฉากเลย สำหรับ damage ที่ทำได้นะก็จะประมาณนี้นะคะโอ้โหสำหรับตัวไวเบอรี่อยู่ที่ประมาณ 1,300,000 เนาะแต่ว่า damage สูงสุดก็จะเป็นตัวบาวชูก้าเนาะอยู่ที่ประมาณ 2,200,000 นะ ก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่าตอนนี้ของเราเป็น3ดาวแต่ว่าถ้าเพื่อนจะใช้จริงๆเราคิดว่าประมาณ4ดาวถ้า5ดาวได้ยิ่งดีนะสำหรับตัวไวเบอรี่นะทีมที่2ที่เราจะเจอนะคะจะเป็นทีม meta ชุดที่แล้วเนาะก็จะเป็นอัศวินซีรอนกับดาร์กโกโก้นะเดี๋ยวมาลองดูแล้วกันนะว่าอีเซตทีมที่เราตั้งไว้จะเป็นยังไงบ้างจะสู้เขาไหวหรือเปล่านะสำหรับตัวเซต meta เซตนี้นะป่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มสู้กันเลยดีกว่าค่ะ มา เปิดก่อนโอ้โห โหตัวบาวชูก้ามันแบบว่าสมกับการโจมตีระยะไกลจริงๆโอ้ เอ้ยสูสีอยู่นะ เอ้ยเอ้ยมันไงล่ะเจอ น้องหมัดเจอน้องหมัด เอ้ยเฮ้ยได้อยู่เขาเหลือ3ตัวเองนะเอ้ยเหลือแค่ซีรอนกับบาวชูก้า เฮ้ยแต่ว่าได้นะเราชอบ skill ของตัวไวเบอรี่อ้าวน้องแตก อ้าว เพิ่งพูดชมอยู่หยกหยกอ้าวแตกไปละโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ส่วน damage ที่ทำได้นะรอบนี้ตัวบาวชูก้าอยู่ที่ประมาณ 1.8 ล้านเนาะของตัวของเราเนาะแต่ตัวไวเบอรี่อยู่ที่ประมาณ1 ล้านนะ เราเมื่อกี้เราคิดว่าน่าเสียดายเหมือนกันนะคิดว่าน่ามีโอกาสชนะเหมือนกันนะแต่ เฮ้ยเจอซีรอนเฮ้ยนิดหน่อยนะแต่ว่าถ้าดาวมากกว่านี้เราก็มีโอกาสนะงั้นเดี๋ยวเรามาต่อทีมที่3มาเลยดีกว่านะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะทีมที่3ที่เราจะเจอนะเราก็จะ คิดว่าน่าจะทีมคล้ายๆกับที่เราตั้งเหมือนกันนะคิดว่าที่ปิดเนี่ยข้างหน้าน่าจะบอกว่ามีไวเบอรี่เหมือนกันนะ แต่ว่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีตัวน้องฉลามหรือเปล่าแต่ว่าเราจะลองใช้เซตนี้กันก่อนดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงบ้างพอไปสู้เนาะแต่ว่าเจอไม่เจอก็ค่อยว่ากันทีละกันนะปะงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มสู้เลยดีกว่านะคะสำหรับทีมที่3ตัวนี้เนาะ งานมาแล้ว โอ้ไม่เจอเป็นโอ้เป็นคลอตเต็ดเหรอแต่ว่าเจอตัวไวเบอรี่เหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย เจอนั่นแหละเห็นไหมเมื่อกี้แบบว่าหมัดว่า สวนหมัดสวนโอ้โหเป็นแบบว่ารุมตุ้มมาก โอ้ โหเอ้ยสูสีสูสีจริงหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยอะไรสตันอีกแก โอ้โหโอ้โหเฮ้ยมันจะสูสีโอ้โหแต่ว่าเราตายไป2ตัวแล้วอะมาดแลนกับตัวบาวชูก้าโอ้ยน้องไปเรียบร้อยแล้ว น้องก็สุดขีดไอ้ เฮ้ยเฮ้ย สำหรับ damage ที่ทำได้โอ้แต่ว่าอุ้ยแต่ว่ารอบนี้ damage ของตัวไวเบอรี่เยอะนะแต่ว่า มันไม่ได้เยอะกันมากอะมันก็สูสีอะสูสีกันซะส่วนใหญ่แหละดูดินี่1 ล้านนี่970,000อะไรเอ้ย700,000ว่าสูสีนะสูสีอยู่แต่ว่าอีกฝั่งตรงข้ามจะเป็นตัวคลอตเต็ดเนาะโอ้1.5 ล้านตัวเดียวเลยงั้นเดี๋ยวเรามาต่อทีมสุดท้ายทีมที่4ของเราดีกว่านะแต่ว่าเราจะใช้เป็นเซตแรกนะคะแต่ว่าเซตเนี้ยเราจะเปลี่ยนสมบัติหน่อยนะจากสมบัติอันเก่าที่แล้วที่เราใช้เนาะอันนี้เราจะเปลี่ยนเป็นใช้เป็นแว่นตาข้างเดียวของนกฮูกร้านหนังสือนะแล้วก็อันที่2นะคะจะเปลี่ยนเป็น ผ้าคลุมวิญญาณของบรรลักษ์ขี้โมโหนะเพราะว่าเราจะใช้ในการโจมตีว่าให้มันเร็วขึ้นนะเราก็เลยใช้เป็นเซตสมบัตินี้เนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปลองสู้เลยดีกว่านะว่าพอเป็นสมบัติแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับทีมเซตนี้นะไป มาโอ้เจอตัว
모조리 날려주마.
จิ้งจอกจิ้งจอกโอ้โห ทับทิมแตกเลยตัว โอ้โหเฮ้ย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  เอ้ยได้ บอกว่าปาดรวดเร็วรวดเดียวมากเมื่อกี้ผมมาดเรนเห็นอยู่สำหรับ damage ที่ทำได้ในรอบนี้นะเมื่อกี้เห็นไหมยังบอกว่ามาดแลนแต่ว่า damage ก็ไม่ได้ต่างกันมากนะ สูสีเหมือนกันนะนี่ก็600,000เหมือนกันนะคะสำหรับตัวไวเบอรี่เนาะแต่ว่าตัวมาดแลนก็650,000ไม่ต่างกันมากจริงๆ แต่ว่าอีกทีมนึงเขาอยู่ที่ประมาณตัวบาวชูก้าเนาะที่ประมาณ700,000นะคะสำหรับตัว damage เนาะ ก็ถือใช้ได้ใช้ได้แต่ว่า ถ้าจะเอาปั้นจริงก็อย่างที่บอกเนาะก็ต้องประมาณสัก4ดาวขึ้นนะจะโอเคแต่วันนี้เราเป็น3ดาวมันก็ยังแบบยังไม่เท่าไหร่เนาะสำหรับตัวไวเบอรี่ตัวนี้นะคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปรีวิวคุกกี้รสไวเบอรี่ตัวนี้นะเป็นยังไงกันบ้างค่ะมันก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้นะไปเซตตามได้นะคะสำหรับตัวนี้ที่เราว่าแนะนำมาเนาะแต่ถ้าเมื่อไหนแบบมีเซตว่าตรงนี้น่าจะดีเนี่ยก็สามารถเข้ามาแชร์ข้อมูลกันได้นะไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะยังไงก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ